ปู อื้อหือ สุดยอด อื้อหือ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องSARUNพันกว่าเรื่องChannel มา ห่างหายจากตำบักหุ่ง ส้มตำไปนานครับมาครับกลับมาวันนี้ ส้มตำ ขนมจีนขนมเส้น ข้าวปุ้น ใส่ปูดองนี่บักปูน้อยดองครับ มีคอหมูย่าง ตีนไก่ย่าง เอา มาเพื่อเป็นการไม่รอช้า นี่งอกนี่ก่อนเลย จิ้มพอกัน ซดน้ำก่อนครับ มา กินด้วยกันครับ อื้อหือ อื้อหือ ป๊าดนัว
เข้มบ่
พอดีเลย มาคำแรกยอก อื้อหือ
จาง
ผักกระจองลวก โอ้ย อื้อหือ โอ้ยนัวบักคัก อื้อหือ
บ่ยาก
เอาใจสาย คนชอบส้มตำ มา หยอก อื้อหือ อื้อหือ มา แซ่บๆ อื้อหือ ปูดอง ดองเองครับ
มันเป็นสุกแล้ว
อุ้ยเหมาะ เอา ไม่ค่อยเค็มครับ แบบพอดีเลย กินเลยก็ได้ครับปู มันตัวเล็ก โอ้ย
ร้อนหน่อย
มา คอหมูย่าง เอา ยอก อืม
อืม ไม่กินหลายให้กินเขานั่นเลย
อือหือหืม
ไม่กินหลายให้กินเขานั่น
อืม อ๋อ อือหือ อ๋อ แม่บ้านบอกว่า อยากกินหลายโอ้ มันแซ่บเนาะ เอา
มันแซ่บ
ก็มันแซ่บ อืม หน่อไม้ อืม ปู อืม อือหือ สุดยอด อื้อหือ ลองตีนไก่ อื้อหือ เอา อีกคำหนึ่งไปแล้วครับ มีคนเร่งแล้ว เอาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอา คำหนึ่ง นี่คอหมูย่างตำบักหุ่ง โอ้ เข้ากันครับ อื้อหือ อื้อหือ